สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็ยังอยู่ตรง ทบทวนแม่เกอนะคะคราวที่แล้วเราอ่านตรงหน้านี้ไปแล้ววันนี้เราก็จะมาทำหน้า36นะคะหน้า36เขาก็จะเป็นปริศนาคำทายนะคะปริศนาคำทายอย่างเช่นอันเนี้ยข้อ1เขาถามว่าอะไรเอ่ยส่องแสงสว่างพริบพราวในเวลากลางคืนนะคะอะไรส่องแสงนะคะส่องแสงสว่างนะคะพริบพราวนะคะไม่ได้ใหญ่นะคะปิ๊บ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 เนี่ยคืออะไรเป็นมาตราเกอนะคะเสร็จแล้วตรงนี้นะคะก็วาดรูปด้วยนะคะพอได้คำตอบตรงนี้แล้วหนูก็วาดรูปตรงนี้นะคะก็จะมี1 2 3 3ข้อ4ข้อนะคะ4ข้อนะคะไม่ยากนะลูกวาดรูปด้วยนะคะข้อ4เขาบอกว่า ข้อ4นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียน เขียนคำในมาตราเกอนะคะที่มีความหมายตรงกับภาพแล้วอ่านคำนะคะแม่เกอนะคะเนี่ยรูปอะไรนะคะอันนี้รูปอะไรนะคะแม่เกอก็คือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะอ้าว ขออีกหน้าหนึ่งนะลูกหน้านี้ก็ ให้อะไรคะ ให้ดูที่ว่าหนูแป๋วเนี่ยเดินมาเนี่ยเจออะไรที่เป็นแม่เกอมั่งนะคะให้นับดูว่ามีแม่เกอกี่คำนะคะแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันวันต่อไปลูก